สตอเบอรี่สีลูกกวาดตอนที่สี่ ทันทีที่สี่ชีวิตแม่ลูกเดินทางมาถึงเชียงใหม่ ลมหนาวก็พัดเข้ามาต้องกายจนเด็กๆเริ่มหน้าซีดตัวสั่น หากแต่ยังดีที่ธานรินเตรียมพร้อมเรื่องเสื้อกันหนาวจึงไม่ต้องห่วงมากนัก รถที่รีสอร์ทมารอรับธานรินอยู่ก่อนแล้วแม่ลูกก็ขึ้นรถทันทีที่เครื่องลงจอด เด็กๆถามตลอดทางดูจะตื่นเต้นกันใหญ่จนธานรินอดยิ้มไม่ได้
ภูเขาสูงมากๆเลย ทามทามตื่นมาดูภูเขา
แทนที่พลังเหลือเยอะที่สุดคอยปลุกเรียกไทม์กับทายที่เริ่มตาปรือเตรียมหลับสามพี่น้องพากันชี้นกชี้ไม้หัวเราะกันใหญ่
มีท้องฟ้าด้วย เขาเรียกหมอกตั้งหาก
ไทม์แก้ลำให้น้องเล็กก่อนที่ทายจะพยักหน้าหงึกงักแล้วมองออกไปข้างนอกอย่างสนใจ
ที่ที่เราจะไปมีสตรอเบอรี่หรือเปล่าฮะแม่ แทนอยากกินแล้ว แทนก็อยากนะฮะ แม่จะทำน้ำสตรอเบอรี่ได้หรือเปล่าอ่ะ ทามอยากไปเก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็วิ่งเล่นรอบๆไร่ด้วย
สามแสบแย่งกันถามมารดาจนธานรินตอบไม่ทัน หญิงสาวยิ้มให้บรรดาลูกชายก่อนจะเริ่มตอบคำถามทีละคน ส่วนลูกชายสามคนก็เอาแต่เกาะขอบหน้าต่างส่งเสียงเจ้ยแจ้วไปตลอดทาง สนอกสนใจสิ่งรอบข้างจนลืมมารดาที่กำลังนั่งมองด้วยแววตาอ่อนโยน ไม่นานรถก็แล่นเข้ามาจอดบริเวณรีสอร์ท บรรยากาศถือว่าใช้ได้ทีเดียว หากแต่กว่าจะเข้ามาบริเวณไร่ก็ต้องวนรถเข้ามาลึกพอสมควร เด็กๆช่วยกันขนกระเป๋าลงจากรถ ก่อนจะรีบตรงดิ่งเข้าไปในห้องเพราะเริ่มหนาวมากขึ้น แต่ยังดีที่วันนี้แดดออกทำให้พออบอุ่นอยู่บ้าง รีสอร์ทที่ธานรินเลือกเป็นรีสอร์ทที่อยู่ภายในไร่สตรอเบอรี่ หญิงสาวไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก หากแต่มีเพื่อนที่รู้จักแนะนำว่าที่นี่สวย และเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ขึ้นชื่อด้วยแล้ว ไม่ยากเลยที่หญิงสาวจะตัดสินใจมาที่นี่โดยไม่ลังเล พอจัดของเสร็จเด็กๆขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอก ธานรินเห็นว่าไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วง หญิงสาวจึงอนุญาตให้ออกไปได้ บ้านพักที่ธานรินจองเป็นบ้านพักเดี่ยว ที่แยกออกมาจากบ้านพักหลังอื่นๆมีห้องครัวสามารถทำกับข้าวเองได้ และยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันราวกับห้องชุดเลยทีเดียว ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากกับคุณภาพที่ได้รับ
แม่ฮะ ท่านจะออกไปแล้วนะฮะ
เด็กน้อยในชุดเสื้อคลุมตัวหนาเปลี่ยนเป็นหมวกไหมพรมเดินเข้ามาหามารดาในครัวพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริง
ไทยกับทานไปด้วยหรือเปล่าครับ
ธานรินผละออกจากซุปบนเตา ก่อนจะเช็ดมือและเดินมาทรุดตัวต่อหน้าลูกชายที่กำลังยิ้มแป้น เด็กน้อยพยักหน้าแรงๆด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนจะหอมเข้าที่ข้างแก้มมารดาอย่างออดอ้อน เกรงว่ามารดาจะเปลี่ยนใจทำให้ตนกับพี่น้องต้องอยู่ในบ้าน หากแต่ธานรินกลับพยักหน้าบอกให้ลูกชายออกไปเล่นได้อย่างที่เคยอนุญาตไว้ แต่ไม่ลืมสั่งกำชับอีกครั้ง
อย่าไปไหนไกลนะครับ เล่นอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว แม่จะออกไปตาม รับทราบฮะ
แล้วทายกับไทม์สวมเสื้อกันหนาวด้วยหรือเปล่า หญิงสาวชะเง้อออกไปมอง หากแต่ไม่เห็นลูกอีกสองคน แทนจึงรีบตอบด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น
สวมแล้วฮะ ทายสวมหนากว่าแทนอีก แล้วก็สวมหมวกทั้งสองคนด้วย
แทนว่าเสร็จสรรพ เกรงมารดาจะไม่เชื่อจึงพยักหน้าสำทับอีกที ธานรินยิ้มพอใจ ก่อนจะก้มลงไปหอมแก้มแดงของลูกชายซ้ายขวาหลายฟอด
แทนต้องคอยดูแลไทม์กับทายด้วยนะ แล้วห้ามทะเลถลายไปไกล ได้ฮะ
เด็กน้อยรับคำแล้วก็ผละออกไปทันที ธานรินมองตามร่างเล็กที่ออกตัววิ่งไปแล้วด้วยรอยยิ้ม แทนถึงจะเป็นน้องของไทม์แต่กลับมีจิตใจกล้าหาญและสามารถปกป้องพี่น้องได้ ธานรินจึงพอใจอยู่มาก หญิงสาวหมุนตัวกลับไปทำอาหารต่อ วันนี้จะทำซุปสาหร่ายให้เด็กๆกิน ผู้เป็นแม่เกรงว่ามาเจออากาศหนาวกระทันหันอย่างนี้จะทำให้ไม่สบายได้ ธานรินยิ้มก่อนจะหวนคิดถึงผู้ชายอีกคนในอดีตที่มักจะป่วยอยู่เสมอๆ จนเธอต้องคอยดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างใกล้ชิด
พี่ทอนกินซุปร้อนๆนะ จะได้หายเป็นหวัด หลินบอกแล้วว่าอย่าตากฝนก็ไม่เชื่อ
หญิงสาวหน้าใสว่าด้วยใบหน้างองำ หากแต่มือก็ยังคงจัดแจงเตรียมอาหารให้คนที่นอนสมอยู่บนเตียงได้กิน หลินเป็นห่วงพี่เหรอ <coughs> ร่างหนาลุกขึ้นนั่งก่อนจะไอโครก จนธานารินต้องยื่นน้ำอุ่นในแก้วให้ดื่ม
เอ้า ถ้าหลินไม่ห่วงพี่ แล้วหลินจะห่วงใครล่ะ
ถ้าห่วงอะแล้วเมื่อไหร่หลินจะใจอ่อนกับพี่สักที พศธรเจ้าของรางวัลเดือนมหาวิทยาลัยที่ใครๆหมายปองถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง หากแต่เต็มตื้นไปด้วยความเว้าวอน
พักผ่อนเถอะ พูดมาก
หญิงสาวที่ใบหน้าซับสีชมพูระเรื่อเสียงเข้มหากแต่ก็ปิดความเขินอายไม่มิดจนเจ้าของห้องถึงกับยิ้มพึงใจ พี่อยากป่วยแบบนี้ตลอดไปเลยหลินจะได้มาอยู่ใกล้ๆคอยห่วงใยพี่แบบนี้ไง สามแสบกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสวนสตรอเบอรี่ขนาดย่อมแววตาสามคนฉายชัดความแวววาวจนปิดไม่มิดหากแต่ไม่มีใครกล้าเด็ดสตรอเบอรี่อย่างใจนึกได้แต่ยืนมองด้วยแววตารักคนดีใจกับทึ่งอยู่ในทีที่ได้เห็นสตรอเบอรี่ที่ยังติดอยู่บนต้น
ทายอย่าเด็ด
น้องเล็กเอื้อมมือขึ้นจะเด็ด หากแต่คนเป็นพี่ใหญ่กลับรั้งมือเอาไว้ทัน
เราต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะ เด็ดแบบนี้ไม่ได้ แต่ไทยอยากเก็บ ถ้าไปขอเจ้าของแล้วเก็บได้หรือเปล่า ถ้าเขาอนุญาตเราก็เก็บได้ แต่ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ห้ามเก็บ
คราวนี้เป็นแทนที่พูดขึ้นบ้าง น้องเล็กทำท่าครุ่นคิด ก่อนจะทำหน้าสลดลง มองลูกสตรอเบอรี่ตรงหน้า แววตาละห้อย อยากจะเด็ดด้วยสองมือ อุตส่าห์มาเห็นต้นสตรอเบอรี่แล้วแท้ๆ แต่ว่าจะเด็ดก็ไม่ได้ ทามมองหน้าน้องแล้วก็สงสาร พลันนึกขึ้นได้ว่าหากเจ้าของอนุญาตน้องก็เด็ดได้ ทายน่าจะดีใจ แต่ปัญหาคือใครล่ะที่เป็นเจ้าของ คราวนี้คนเป็นพี่ใหญ่ที่มีความคิดความอ่านเกินเด็ก เริ่มมองหาลู่ทางในการเข้าพบเจ้าของบ้าน
แทนว่าเราเดินเข้าไปในบ้านนี้กันไหม เขาน่าจะเป็นเจ้าของนะ จะดีเหรอ ถ้าเกิดเขาดุมากๆ หาว่าเราเป็นขโมยล่ะ
ทายเริ่มกังวล ใบหน้าสลดเมื่อครู่เริ่มคิดหนักขึ้น หันไปมองหน้าไทม์ก็เอาแต่หน้านิ่งไม่ยอมพูดอะไร ในขณะที่แทนกำลังจะก้าวเดินเข้าไปในบ้าน ทายยังคงลังเล แต่ไม่กล้าตามแทนเข้าไปได้แต่ร้องห้าม
อย่าเข้าไปนะแทน ทายหนาว กลับกันเถอะ
แทนหยุดเท้าที่กำลังก้าวเดิน พร้อมกับหันหน้ากลับไปมองน้องเล็กที่ทำท่าจะร้องไห้ พลันพี่คนกลางก็ต้องถอนหายใจใหญ่ เมื่อไหร่เจ้าเด็กนี่จะเลิกขี้กลัวสักที แล้วแบบนี้จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไง แทนก้าวเดินกลับมาหาทายกับไทม์พร้อมกับถอดผ้าพันคอพันให้น้องที่ร้องว่าอากาศหนาว
ถ้าเราขอซื้อเขาน่าจะขายนะ แบบว่าขอเด็ดเอง
ไทม์คิดออกก่อนจะว่าเสียงใส ในตาสีนินวาววับเบิกกว้าง เปล่งประกายพราวระยับ แทนเงยหน้าขึ้นก่อนจะเบิกตาโพลงพร้อมกับใบหน้าที่ตระหนกเต็มที คนกลางที่ยังยืนหันหน้าออกไปด้านนอกคนเดียว ยังไม่ทันหายตกใจ ก็มีเสียงตวาดดังลั่นจนสองคนที่ยืนหันหลังสะดุ้งสุดแรง ทำอะไรกันน่ะ สามร่างเล็กกระโดดโหยงกอดกันกลม เป็นแทนที่เริ่มตั้งสติได้ก่อน ทอดมองไปยังร่างยักษ์ของผู้ชายที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราราวกับโจรกำลังย่างเข้ามา ไทม์กับทายยังไม่กล้าเงยหน้ามองหากแต่ตัวสั่นระริกกอดแทนแน่น
เปล่านะฮะ เออ
แทนเอ่ยเสียงสั่น ยิ่งผู้ชายร่างยักษ์ก้าวเข้ามาใกล้ หัวใจก็ยิ่งเต้นระรัวด้วยความกลัวจนพูดไม่ออก ราวกับมีอะไรจุกอยู่ที่ลำคอ จะขโมยสตรอเบอรี่ใช่เหรอเจ้าเด็กน้อย
เปล่านะฮะ
คราวนี้แทนเสียงกร้าวกว่าเก่า ไม่มีอาการกลัวเหมือนเมื่อครู่ เพราะเคืองที่หาว่าเป็นขโมยทำให้เด็กน้อยลืมความกลัวไปเสียสิ้น แล้วเข้ามาบ้านคนอื่นทำไม ฉันยังไม่อนุญาต
ก็เข้ามาขอซื้อสตรอเบอรี่ต่างหาก
แทนยังคงว่าต่อ ผู้ชายร่างสูงทรุดตัวลงมองใบหน้าเล็กที่เชิดขึ้น แล้วก็เบนสายตาไปมองร่างเล็กพอๆกันอีกสองคนที่กำลังเงยหน้าขึ้นมองตาแป๋ว ฉันไม่ขาย
ทายอยากเด็ดผลไม้ฮะ คุณลุงขายให้เราได้หรือเปล่า เดี๋ยวทายจะไปขอตังค์จากแม่มาซื้อ ขายให้นิดหน่อยก็ได้ฮะ น้องผมแค่อยากเก็บสตรอเบอรี่กับมือเท่านั้นเอง
แทนลดน้ำเสียงเป็นปกติก่อนจะว่าแล้วส่งสายตาอ้อนวอนไป ผู้ชายร่างสูงมองสามแสบด้วยแววตานิ่ง พลันลุกขึ้นหากแต่ไม่พูดว่าอะไร สามแสบจ้องมองตาแป๋วก่อนที่ทายจะก้มหน้างุดรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่อย่างที่ใจต้องการ ฉันไม่ขาย
คุณลุงเป็นเจ้าของไร่เหรอฮะ
ไทม์เงยหน้าขึ้นไปถามด้วยความสงสัยแววตาของเด็กน้อยทำให้ชายร่างสูงหัวใจไหววูบก่อนจะกระแอมเสียงแล้วตอบเสียงเข้มกว่าเก่า <coughs> ใช่ทั้งหมดเนี้ยเป็นของฉัน
โอ้โหยคุณลุงเท่มากเลยนะฮะ ไทม์ฝันว่าอยากทำไร่เหมือนกัน ถ้าโตแล้วไทม์จะทำไร่เหมือนคุณลุง คุณลุงช่วยสอนไทม์หน่อยได้ไหมฮะ ไทม์อยากเท่แบบนี้บ้าง
ถามว่าด้วยแววตาพราวระยับ จนคนที่ถูกชมชักทำหน้าไม่ถูกพ่อเลี้ยงเสียงเข้มเมื่อครู่เริ่มเป็นพ่อเลี้ยงเสียงอ่อน ก่อนจะมองเด็กสามคนที่หน้าตาเหมือนกันหมดด้วยแววตาที่เป็นมิตรมากขึ้น ชายหนุ่มรู้สึกขัดเขินที่เด็กชมว่าเท่แต่ยังรักษาท่าทีแหมเขาว่าเด็กไม่เคยโกหกถ้าจะจริงพอมีคนมาชมแบบนี้เขาก็เริ่มตัวพองราวกับลูกโป่งแล้วถามออกไปด้วยน้ำเสียงเป็นปลื้มเพื่อตอกย้ำความรู้สึกตัวเอง ฉันเท่จริงเหรอ
จริงสิฮะ คุณลุงอ่ะเท่มากๆเลย
ธานารินเดินออกจากบ้านพักไปตามทางลาดก่อนจะเห็นรั้วบ้านหลังใหญ่บนเนิน หญิงสาวพยายามทอดสายตามองหาลูกชายไม่รู้ว่าพากันไปซนถึงไหน ดีที่แถวนี้ไม่มีบ่อน้ำเลยไม่ค่อยห่วง ถ้ากลับมาคงต้องทำข้อตกลงกันหน่อยแล้วหญิงสาวมองเข้าไปในรั้วบ้าน ก่อนจะพิจารณาบ้านหลังงามที่ตั้งอยู่บนเนินสูง ลักษณะบ้านเป็นเรือนไม้สีเข้มคงจะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดี มีระเบียงกว้างอยู่ด้านบนมีโต๊ะสำหรับนั่งยาวเหยียดคงเอาไว้รับแขก จะว่าไปบ้านในฝันของธานารินก็มีลักษณะแบบนี้ หากแต่บ้านหลังนี้ดูจะโอ่อ่ามากกว่า และกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างกว่าถ้าปลูกดอกไม้สักหน่อยนะคงสวยน่าดู หญิงสาวมัวแต่เพลิดเพลินกับการมองดูบริเวณบ้าน จนไม่ได้สังเกตเห็นรถคันงามที่แล่นเข้ามาจอดใกล้ๆร่างระหงสวมชุดสีเพลิงผมยาวประบ่าเหยียดตรง ใบหน้าสวย ริมฝีปากแดงชาติกำลังเหยียดตึงไม่พอใจแววตารีเรียวมองขวาง จ้องมองหญิงสาวผมยาวที่กำลังชะเง้อชะแงเข้าไปในบ้านของพ่อเลี้ยงพศธรคนที่เธอหมายปองด้วยอารามร้อนรุ่มในจิตคงจะเข้ามาอ่อยพ่อเลี้ยงละสิมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกคอยดูเถอะพี่ชยาคนนี้จะอาละวาดให้เปิงไปเลย หญิงสาวคิดก่อนจะก้าวยาวๆไปที่ร่างบางแล้วกระชากที่ไหล่มนด้วยความแรงจนร่างของธานารินเซไปอีกทาง มาทำอะไร น้ำเสียงเกรี้ยวกราดตวาดลั่นก่อนจะผลักซ้ำทำให้ธานารินเซไปชนกับระเบียงหน้าบ้านจนหญิงสาวรู้สึกเจ็บ
อะไรคะคุณ
หญิงสาวถามด้วยความงุนงง ธานารินหยัดตัวยืนตรงก่อนจะจ้องมองหน้าหญิงตรงหน้าที่เธอไม่รู้จัก
ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อเสียงใส อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าคนแบบเธอมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรจำเอาไว้ว่าพ่อเลี้ยงเขาเป็นของฉัน ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด โกหก
พีชยาผลักธารนรินทร์อีกครั้ง คราวนี้ด้วยความที่หญิงสาวกำลังงงกับเหตุการณ์ตรงหน้าจนไม่ได้ตั้งตัว ส่งผลให้ร่างแบบบางกระเด็นเซล้มลงไปชนเข้ากับระเบียง จนรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หางคิ้ว ฉันไม่รู้จักคุณ หรือว่าพ่อเลี้ยงที่คุณพูด ฉันแค่ ธารนรินทร์กำลังจะอธิบาย หากแต่รู้สึกเจ็บที่หางคิ้วและหางตา จนหญิงสาวต้องกุมศีรษะเอาไว้ ธารนรินทร์เงยหน้าไปมองหญิงสาวตรงหน้า ที่กำลังยกยิ้มด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจกับการกระทำของเจ้าหล่อน ส่วนพีชยามองใบหน้าของธารนรินทร์ด้วยแววตาสั่นระริก เมื่อเห็นว่าฝ่ายนั้นเจ็บตัว หากแต่เป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆ ที่สะกิดใจเจ้าหล่อนเท่านั้น พลันริมฝีปากของพีชยาก็ฉีกยิ้มกว้างอย่างเยาะเย้ย จากนั้นก็ตะคอกเสียงดังอย่างกลบเกลื่อนว่า
เป็นไง นี่คือการเตือน เพราะงั้นหากมาทางไหน ใส่หัวออกไปทางนั้น
ทำอะไรเนี่ยคุณพีชยา เมคาเดินเข้ามาพร้อมกับถามเสียงเข้ม ชายหนุ่มเห็นพีชยากำลังทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ หากแต่เขายังไม่เห็นหน้า ร่างสูงเดินเข้ามา พร้อมกับมองผมด้านหลังของหญิงสาวที่กำลังยุ่งเหยิง พีชยายืนมองหน้าธารนรินทร์ด้วยความเครียดแค้นจงเกลียดจงชัง ส่วนธารนรินทร์มองหญิงสาวตรงหน้านิ่งๆ ถัดไปด้านหลังของธารนรินทร์เป็นเมคาที่เดินเข้ามายืนซ้อนหลังหญิงสาวอยู่
ยุ่ง
คุณก็รู้ว่าไอ้ทอนมันไม่ชอบให้ใครมาตบตีกัน คุณก็ยังจะทำ
แล้วคนนอกอย่างนายมันเกี่ยวอะไรด้วย
ผมไม่เกี่ยว แต่คุณกำลังทำร้ายคนอื่นอยู่แบบเนี้ย ผมก็ทนดูไม่ได้ ชายหนุ่มว่าก่อนจะเดินผ่านร่างแบบบางไปโดยที่ไม่มองหน้า เมคาเผชิญหน้ากับพีชยาแล้วว่าด้วยน้ำเสียงกร้าว ผมไม่คิดว่าคนเป็นผู้บริหารระดับสูงของโรงแรมขนาดใหญ่แบบคุณพีชยา ชอบใช้กำลังข่มเหงคนอื่น ทำแบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าปัญญาชนหรอกนะครับ อุตส่าห์ไปเรียนเมืองนอกเมืองนา มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนดีขึ้นบ้างเลยหรือไง ชายหนุ่มว่าก่อนจะยิ้มเยาะ พีชยาจ้องเมคาด้วยแววตาเขม็ง ก่อนจะกรีดลั่นจนชายหนุ่มต้องอุดหู คุณหนูไฮโซแห่งเชียงใหม่ที่ใครๆก็บอกว่าสวยหยาดฟ้ามาดิน คงจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมสิท่า เมคามองด้วยแววตาเยาะเย้ยก่อนจะว่าต่อ ที่ไอ้ทอนมันไม่เอาคุณก็เพราะรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ไง
ไอ้บ้า ไอ้ปากเสีย
พีชยากระทืบเท้าเร่าๆ ก่อนจะทุบเข้าที่ไหล่กว้างของเมคาจนร่างสูงต้องยกขึ้นมาป้องกัน ธารนรินทร์มองภาพตรงหน้าด้วยความละเหี่ยใจ หญิงสาวรู้สึกปวดที่ขมับตุบๆ ร่างแบบบางก้าวถอยหลัง ไม่อยากจะรับรู้ หากแต่พอผู้ชายคนนั้นหันกลับมามอง พร้อมกับเบิกตากว้าง ทำให้ธารนรินทร์ถึงกลับตะลึงงัน เมคามองหญิงสาวที่หางคิ้วมีเลือด ก่อนที่หัวใจจะเต้นระรัว รุ่นน้องที่หายไปหลายปีได้กลับมาพบกัน ลึกๆแล้วเขาก็ดีใจ หากแต่ธารนรินทร์มาอยู่ที่ไร่ของพศธรได้อย่างไรกัน หลิน
พี่เมฆ
ทันทีที่ธารนรินเห็นหน้าเมคา ใบหน้าซีดเซียวของเธอยิ่งซีดเข้าไปใหญ่ ก่อนที่หญิงสาวจะหันหลังแล้วก้าวออกไปเร็วๆ เมคาอยากตามธารนรินไป หากแต่พีชยากลับดึงแขนชายหนุ่มเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ปล่อยผมนะคุณพีช ฉันไม่ปล่อย จนกว่านายจะบอกว่าแม่นั่นเป็นใคร แล้วถ้ารู้จัก นายก็ต้องรู้จักธรด้วยใช่ไหม บอกฉันมานะ พีชยาคาดคันจะเอาคำตอบ จนเมคาชักรำคาญ แม้ว่าอยากจะตะโกนใส่หน้าแม่สาวไฮโซให้หน้าหงาย ว่าภัสธรกับธารนรินเคยเป็นแฟนกัน หากเมคากลับยั้งปากไม่พูด เกรงจะมีปัญหาตามมาภายหลัง หลินนะหลิน ถ้าไอ้ธรรู้เป็นเรื่องแน่ เมคาพูดเสียงเบา เมื่อมองเห็นเค้าลางความวุ่นวายที่กำลังจะก่อตัวขึ้นในอีกไม่ช้า ไม่อยากจะคิด ถ้าหากเพื่อนของเขารู้ว่าธารนรินเข้ามาในอาณาเขตของมัน ภัสธรจะทำยังไง แต่ที่เขามั่นใจอย่างหนึ่งคือเพื่อนของเขาคนนี้ มันไม่ปล่อยให้ธารนรินใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่ ผมจะฟ้องพ่อคุณ เมคาหันมาพูดกับพีชยาที่ทำหน้าบึ้งอยู่ พลันสายตาก็เห็นแววตาของหญิงสาวที่ไหววูบ พีชยากำลังจะอ้าปากเถียง แต่ก็ดูเหมือนจะเถียงไม่ออกจึงเงียบเสียงลง ขี้ฟ้อง พูดได้แค่นั้นก็คว่ำปาก ทำท่าไม่พอใจที่เมฆเข้ามายุ่ง ทั้งยังขู่ว่าจะฟ้องพ่อของเธออีก อีกใจหนึ่ง พีชยาก็อยากให้พ่อรู้ อย่างน้อยพ่อแม่เธอจะได้มีเรื่องให้สนใจเธอบ้าง คน ไอ คิว สูงแต่ อี คิว ต่ำ ไม่รู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเอง ระวัง สักวันจะไม่มีคนรัก เมคาจี้จุดปมด้อยของพีชยา ทำให้หญิงสาวเมื่อครู่ที่กำลังเกรี้ยวกราดถึงกับแววตาสั่นระริกเม้มปากแน่น ไอ้บ้า พีชยาหลุดคำพูดออกมาในที่สุด ก่อนจะหมุนตัวแล้ววิ่งกลับขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที ไอ้เมฆเอ้ย ปากเสียชิบ เมคารู้สึกตัว ว่าตัวเองขุดปมด้อยของคนอื่นขึ้นมาพูด เมื่อเห็นแววตาท่าทางน้อยใจของพีชยาแบบนั้น พลันความรู้สึกผิดก็วิ่งเข้ามาชนเต็มเป่า รู้ทั้งรู้ว่ายายพีชเป็นคนมีปมด้อยเรื่องครอบครัว ชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักตัวเอง แล้วยังจะพูดออกไปอีก เมคาถอนหายใจ แล้วเกาหัวแกรกกราก ทำไมต้องมาวุ่นวายใจกับผู้หญิงแบบพีชยาด้วยวะ สิ่งที่ต้องคิดคือเรื่องของธารนรินกับเพื่อนของเขาต่างหาก คนที่กำลังวุ่นวายใจก็ว่าอย่างนั้น หากแต่แววตาของพีชยาที่มองเขาเมื่อครู่ ก็ยังติดตรึงตรา คอยหลอกหลอนวนเวียนอยู่เรื่อย ทำให้คิดถึงเรื่องราวของยายลูกพีชขี้เหวี่ยงสมัยเด็กขึ้นมา จะกี่ปีก็ไม่เคยเปลี่ยน เด็กอะไรไม่รู้ หน้าตาก็น่ารักอยู่หรอก แต่ชอบเรียกร้องความสนใจโดยการทำตัวร้ายกาจ